นะครับสำหรับเจสซี่วาไรตี้นะครับกับช่วงแรกตรงนี้กับพวกเราด้วยนะครับและช่วงนี้นะครับขยับเข้ามาใกล้ๆกันได้แล้วสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีนะครับผมกับศิลปินผู้นำทีมงานในค่ำคืนนี้กับงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีลพบุรีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้า หกสิบเจ็ดนะครับ
ร้อยหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดวุฒิทำงานไม่รู้ปีเลย
โอ้โหพศห้ายี่
วันนี้
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ท่านที่จับจ่ายใช้สอยสินค้าราคาถูกรวมถึงกระท้อนหวานๆแล้วนะครับขยับเข้ามาได้เลยวันนี้บริเวณลานไทยคอนเสิร์ตของเราตรงนี้พบกันแน่นอนนะครับกับน้องดิว และทีนี้ เสียงปรบมือดังๆของชาวลพบุรีต้อนรับ น้องดิววิทวัฒน์กันสักหนึ่งครั้งดังๆหน่อยได้ไหมครับ ขอให้มีความสุขกับการรับชมคอนเสิร์ตจากบริษัทสามารถและศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ปครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้ โห สวัสดีครับ แค่เจ้าบอกว่าเฮาเลิกกันซาอ้ายก็มีน้ำตามาฮอดมือนี้ แต่บอกเคยบอกว่ายินดีจากเธอหูเมื่อก็เสียเจ้าไป ยอมรับว่าใจบ่แข็งพอสิบืนไปต่อก็ได้สำนี ย่านใจที่มันพักดีได้บอกว่ายังลืมเจ้าบ่ได้ เจ็บหลาย แค่เจ้าอยู่น้ำเขาจับมือเคียงกันไอายก็แทบสิขาดใจตายถ้าเจ้าได้แต่งงานไอายก็คงสิเบิดลมหายใจ สิให้เอายังไปยินดีก็มีแต่น้ำตา ผู้บอกว่ายังหักเจ้าหลายยังคืนหอดอยากกอดเจ้าไว้เบิดชีวิตไอ้ก็ให้เจ้าได้เด้อลา บุญพลาสองเฮาต่างกันย้อนว่าฝันกลายเป็นของเขา สุดท้ายก็ต้องนั่งเหงานอนเศร้า ผู้เดียว ไอ้ก็คนบ่แม่นควายไอ้ก็มีหัวใจคือกันเด้อล่ะเอ้ย บ่ควายสีขากินยาทำนา ส่วนอ้ายกินน้ำตา สวัสดีครับดิววิทยวัฒน์รายงานตัวด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีพี่น้องลพบุรีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ โอ้โห นั่งเป็นระเบียบมากเลย ขออนุญาตฝากซิงเกิลด้วยแล้วกันนะครับซีไฮเอาอย่างไปเย็นดีจากดิววิทวัฒน์นะครับ เจ็บหลาย แค่ได้อยู่น้ำเขาจับมือเคียงกันอายก็แทบสิขาดใจตายถ้าเจ้าได้แต่งงานอายก็คงสิเบิดลมหายใจ สิให้เอายังไปยินดีก็มีแต่น้ำตา ผู้บอกว่ายังหักเจ้าหลายยังคืนหอดอยากกอดเจ้าไว้เบิดชีวิตอายก็ให้เจ้าได้เด้อลา บุญพลาสองเฮาต่างกันย้อนว่าฝันกลายเป็นของเขา สุดท้ายก็ต้องนั่งเหงานอนเศร้า ผู้เดียวสิให้เอายังไปยินดีก็มีแต่น้ำตา โอ้ ยยังคือหอดอยากกอดเจ้าไว้เบิดชีวิตอายก็ให้เจ้าได้เด้อลา บุญพลาสองเฮา ต่างกันย้อนว่าฝันกลายเป็นของเขา สุดท้ายก็ต้องนั่งเหงานอนเศร้า ผู้เดียว สุดท้ายอายก็ต้องนั่งเหงานอนเศร้า ผู้เดียว โอ้ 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 ขอบคุณครับบูเสียงปรบมือด้วยแล้วกันนะครับผมโอ้โหน่ารักจริงๆเลย อืม